สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เบนจะมาสอนทำ stamping page นะคะ เกี่ยวกับลายเพจปั๊มต่างๆ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ทำไว้ให้ดูแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะมีทำสอนน้องๆนักเรียนกันไว้บ้างแล้ว เพจปั๊มนะคะ อันนี้เป็นแผ่นสเตนเลสนะคะ ใช้งานง่าย ก็จะมีลายลวดลายหลากหลายนะคะ เป็นที่นิยม มีทั้งแบบแผ่นเหล็กนะคะ แผ่นกลมต่างๆแบบนี้นะคะ เลือกซื้อใช้ได้ตามที่เราชอบนะคะ อุปกรณ์ที่จะต้องมีก็คือหัวปั๊มซิลิโคนแบบนี้นะคะ ที่เขาจะแถมมาในชุดหรือซื้อแยกต่างหาก หัวปั๊มก็จะเป็นงานเจลลี่นะคะ นิ่มอย่างดีนะคะ เป็นหัวพลาสติกแข็งๆก็จะปั๊มไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็จะขายคู่กันมาก็จะเป็นแผ่นกรีดค่ะ จะเป็นพลาสติกหรือเป็นแผ่นเหล็กก็ว่ากันไปนะคะ อยู่ที่ว่าเราซื้อแบบไหนมาใช้งาน ทีนี้ที่ใช้อยู่ก็จะเป็นพวกแผ่นพลาสติก หัวปั๊มแบบนี้นะคะ เวลาทำความสะอาด อย่านำพวก cleanser อะไรไปเช็ดนะคะ ให้เราใช้ที่กลิ้งขนเสื้อผ้าก็ได้นะคะ แต่ทีนี้พี่เบนไม่มีก็จะใช้เป็นเทปกาวนะคะ แปะ เก็บขี้ฝุ่นเศษขนต่างๆ ก่อนจะทำงานนะคะ ส่วนตัวกรีดเนี่ยเราสามารถใช้สำลีไร้ขนนะคะ ชุบ cleanser พัดหรือแอลกอฮอล์ clean เช็ดได้นะคะ เช็ดทำความสะอาด ส่วนตัวเพจปั๊มนะคะ เวลาใช้งานเสร็จ เราก็จะใช้ สำลีไร้ขนนะคะ ชุบ cleanser เช็ดทำความสะอาดก่อนที่จะใช้งานนะคะ บางทีมีเศษสิ่งสกปรก ฝังอยู่ในนี้นะคะทำงานออกมาก็จะได้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะ อันนี้ก็เป็นเพจลาย เดี๋ยวเราจะถึงใกล้เทศกาลวาเลนไทน์ก็เลยเอาลายน่ารักน่ารักมาทำสอนกันดูนะคะ โอเค สีที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นโทนขาวดำยอดนิยมนะคะ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้ สีปั๊มนะคะ มันจะเป็นสีเฉพาะ ไม่ใช่สีเจลนะคะ สีพวกนี้ลักษณะจะแห้งง่าย เพราะฉะนั้นเวลาทำควรใช้เวลาให้เร็วนิดนึงนะคะ เวลากรีดแล้วจะ stamping ลงไป เราก็จะเตรียมเล็บ อันนี้เราทาสีไว้แล้วก็จะเป็น cat eye นะคะ โทน silver แล้วก็สีที่จะใช้ก็จะใช้เป็นโทนสีดำก่อนแล้วกันเนาะ ให้เห็นชัดๆ นะคะ เวลาเราทำนะคะ เราก็จะลูบสีลงไปที่ ตัวอักษรก็ได้ หรือลายไหนที่เราจะทำ อันนี้เราจะทำเต็มลายนะคะ ลูบเบาๆพอค่ะ แล้วก็ใช้แผ่นกรีดนะคะ กรีดพยายามกรีดรูปให้ครั้งเดียวจบ เช็ด นะคะ กลิ้งออกมา เห็นไหมคะ ก็จะติดออกมาแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกดแรงนะคะ เสร็จแล้วตรงตำแหน่งที่เราไม่เอา อย่างเช่นมันติดอย่างนี้นะคะ เราก็จะใช้เทปกาว แท็บเอาออก แล้วเราก็จะติดไปที่บนเล็บ ทีนี้ของพี่เบนก็คือค่อนข้างเก่ามากแล้วนะคะ ซิลิโคนจะมัวมาก ก็อาจจะตำแหน่งอาจจะเพี้ยนนิดนึงนะคะ ค่อยๆกดลงไปให้เต็มหน้าเล็บค่ะ เห็นไหมคะ ทีนี้เล็บมันเป็นทรงยาวนิดนึง มันก็เลยจะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ นะคะ เราอาจจะมาเติมได้นิดหน่อยตรงที่รอยที่ขาดนะคะ แต่จะได้ซ้ำรอยเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจ ลองดูนะคะ ไม่ติดแล้วเพราะว่างานค่อนข้างแห้ง ไม่เป็นไรค่ะ นะคะ เวลาทำความสะอาดหัวซิลิโคนเหมือนเดิมนะคะ ให้ใช้เทปกาวแปะ เอาสีเดิมที่แปะอยู่ ส่วนเพจปั๊มเราก็ใช้ cleanser เป็นตัวเช็ดนะคะ ทำความสะอาด ลายตอนนี้ก็มีลายหลากหลายให้เลือกมากมายนะคะ ในเพจปั๊ม ต่อมาเราจะทำกับพื้นสีขาวบ้าง เราจะใช้สีปั๊มเป็นโทนสีส้มแล้วกันนะคะ ลองดูลายหัวใจกันบ้าง นะคะ ก่อนจะทำก็เตรียมทำความสะอาดอุปกรณ์ไว้ให้เรียบร้อยก่อน จะได้รวดเร็วนะคะ ทาสีไม่ต้องเยอะมากไปนะคะ กะว่าเวลาเรากรีดนะคะ ให้มันเต็มหน้าเล็บ ให้ลงร่องเล็บได้พอดีพอดีนะคะ แต้มนะคะ กดขึ้นมาเห็นไหมคะ ถ้าเรามีสีคุณภาพดีๆอะค่ะ แต้มยังไงก็ออกมาติดนะคะ อันนี้เราจะทำด้านขวางนะคะ เพราะว่าเล็บมันหน้าใหญ่ ทำแนวเฉียงแล้วกันเนาะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดีไซน์ในการตัดเส้นหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครมีโทนสีสันทำกับพื้นสีขาวก็ได้งานน่ารักน่ารักเก๋ๆนะคะ อันนี้เราก็เช็ดเลยนะคะ อย่าปล่อยทิ้งข้ามวันนะคะ บางทีการทิ้งให้สีมันฝังลงไปในแผ่นเพจปั๊มต่างๆเนี่ย มันจะทำให้ครั้งหน้าเราทำงานออกมาติดไม่ค่อยดีนะคะ เช็ดทำความสะอาดเลย ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูลาย แบบดอกไม้อย่างนี้มั่งนะคะ เป็นลายเหมือนผ้าม่านนะคะ อันนี้ก็น่ารักสวยค่ะ หรือถ้าใครมีไอเดียนะคะ เราสามารถเติมสีลงไปในช่องว่างก็ได้ อย่างเช่นกรอบสีดำใส่สีแดงลงไปแบบนี้นะคะ ตัดเส้นตัดอะไรแบบนี้ได้หมด ต่อไป ขอเป็นสีขาวอีกอันนึงแล้วกัน นะคะ อันนี้เราทาสีรองพื้นกันไว้บ้างแล้วนะคะ เป็นชาร์ตเก่าที่ทำไว้ นะคะ อันนี้จะมาใช้สีเขียวดูบ้าง ลองดูลายถี่ๆแบบนี้นะคะ ว่าทำออกมาจะสวยไหม นะคะ ถ้าเราจะเอาลายเต็มลาย แต่เล็บลูกค้าจริงไม่ยาวขนาดนี้นะคะ จะทำง่ายกว่านี้เยอะเลยค่ะ นะคะ กรีด นะ โอ้ สวยมากเลย เห็นไหมคะ นะคะ เราก็เอาลายตรงตำแหน่งที่เราไม่ได้ใช้เทปใสแท็บออก นะคะ อันนี้พี่เบนจะใส่แนวขวางนะคะ กันงานขาด เวลาเอียงนะคะ กิ้งจากทางที่เราถนัด นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้มือต้องนิ่งนิดนึงนะคะ ทรงเล็บเป็นทรงสายฝอ แล้วก็อย่าไปกดงานแรงนะคะ ไม่งั้นงานจะขยายเดี๋ยวไม่สวย เห็นไหมคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราก็ตัดขอบตัดเส้น ตอนนี้นะคะ พวกลายเพจปั๊มต่างๆ ก็จะมีลายหลากหลายเข้ามาให้เราเลือกใช้งานได้เยอะแยะ ก็ทำให้เราทำงานง่าย บางคนไม่ชอบงานเพ้นท์นะคะ ก็ทำให้เราดีไซน์งานเก๋ๆออกมาได้ เดี๋ยวขอเป็นตัวหนังสือสักอันนึงนะคะ ขอเป็นสีดำแล้วกันเนาะ เพราะว่าเป็น เล็บสีแคทอายโทนซิลเวอร์ นะคะ เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน เหมือนเดิมค่ะ กรีดสี เช็ดนะคะ ใครจะทำเอียงซ้ายไปขวาก็ได้ หรือใครจะทำขึ้นล่างขึ้นบนก็ได้นะคะ อันนี้มีสีเดิมอยู่บ้าง พยายามเช็ดคลีนของเก่าให้ดีนะคะ อย่างนี้นะคะ บางทีเราเอียงจากทางฝั่งนี้ที่เราถนัด เรามาดูอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นะคะ พยายามทำเอียงจากซ้ายไปขวา ขวาไปซ้าย งานตัวหนังสือก็น่ารักนะคะ ถ้าเราดีไซน์ ทาพื้น สวยๆไว้ นะคะ งานพวกนี้ ทำง่ายลายง่ายดีไซน์ได้ง่ายนะคะ อยู่ที่สีสันรองพื้นต่างๆ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ทำไว้บ้างแล้วนะคะ สวยงาม ถ้าเราไม่ดีไซน์เพิ่มเติมอะไรต่อเราก็ลง top coat ได้เลยค่ะ หรือถ้าเราจะเล่นลายอะไรต่อเราก็ทำงานให้เสร็จแล้วค่อยจบงานด้วย top coat นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องทาง YouTube ถ้าสนใจให้แนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆ หน้าร้านอยู่จังหวัดชลบุรีแยกคีรีนะคะ ชื่อร้าน Bennie Nail and Nail Shop Chonburi นะคะ สามารถทักมาได้นะคะ ทาง ID Line หรือว่าแชทช่องทางแชทเฟซส่วนตัวก็ได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำก่อนค่ะ ที่ร้านรับสอนนะคะ แล้วก็บริการทำเล็บจ้ะขอบคุณมากนะคะ